จะเห็ดอะไร
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็ดอะไรดี
เห็ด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 
เห็ดอะไรดีเรียงสลายสลายมา
เห็ดละโงกค่ะ
ละโงกค่ะเนาะอะไรไม่รู้ท่านผู้ชม เห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย เห็ดละโงกหรือเห็ดละงากก็ไม่รู้ เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไร เห็ดผีเบื่อ
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
ไม่ใช่เธอต้องทิ้งให้ไว้อย่าไปกินมันเป็นเห็ดผีเบื่อนะ
<laughs> ไม่ทิ้งนะคะรุ่นนี้น่ะ
ไม่ทิ้งใช่ไหม
เห็ดดังหม
ทำเห็ดของผมเนาะ เหมือนไข่อะไรเนาะ เหมือนไข่อะไรหยิบเลยแต่ไม่หยิบฉันหยิบนะ
ฉันหยิบไม่ให้
<laughs> ฉันหยิบก่อน
นี่นี่นี่
นี่ โอ้
ใหญ่
กาแฟเป็นไงบ้าง
ข
<laughs> ทำไม
มขม
อ้าวนึกว่าหวาน นึกว่าหวาน
กลืนยากขนาด
เกิดยากขนาดเอ้า
เอาอีก
เหรอ เอ้า
มันขม
ขมเนาะโอ้ย
ก็ไม่ขม
ขมขนาดเลยเนาะโอ้โห ปกติ อันนี้มีแห้งหน่อยเนอะ โอ้
มีแหงเนี่ย
ย เจ้ามีเอาใครเอาได้นี่ผู้บ่าวสองคนพี่น้องเออเพิ่นหมานเฮ็ดละโงกพี่น้อง
ถ้าผัดได้แต่ดอกเท่า
เนาะตุกคนมาได้ดอกเท่าตุกคอยฮะ
ดอกเท่ากันแย่งกันมาสั่น
แม่นอยู่บ่ เฮ็ดละโงกเรื่องละงาก ละโงกเนาะ ข่าวแล้วเนาะ โอ้ผู้บ่าวเพิ่นมาพอเฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ไข่ดอกอย่างนี้มาขลำเด้อพี่น้องเด้อ ไข่โพไข่โพ โอ้ได้การได้การได้การ อุ้ยเห็นละโงกเห็นละโงก เห็นละโงกพี่น้องเห็นละโงกพี่น้อง เห็นละโงกพี่น้อง เห็นละโงกพี่น้อง ว้ายบานซ้ำ อ๋อผู้พี่น้อง เห็นละโงกเห็นละโงกตาละอองลองอองลองน่ารักจังเลย
สองดอกด้วยกัน
โอ้ยสวยสวย อองลองอองลองน่ารักจังเลยเนาะ
โอ้
โอ้อองลองอองลอง
ขึ้นมาเลยค่ะเนาะ
น่ารักจังเลย ป่าหาเห็ดนะครับ โคก มันเป็นป่าบนภูเขานะครับ อยากลงไปข้างล่างอยู่นะ เหมือนมันจะมีอยู่แต่ว่าไม่คุ้นทางไม่เคยมา ไม่เคยมานะครับตรงนี้จะเป็นดอกกระเจียวเยอะนะครับ ต้นกระเจียวมันก็ออกเป็นต้นแล้วนะครับ โอ้ย เยอะอยู่ด้วยน้องอ้อยพู อันนี้ก็เต็มข้อง อันนี้ก็ สองดอกกระเต็มกระตา สองดอกกระเต็มกระตา หาต่อไหมเนี่ยหรือจะกลับเลย
กลับเลย
กลับเลยเนาะ
เมื่อยเหรอ
เมื่อยแล้วเนาะ ไปเดินดุมดุย เดินดุมดุมไปเลย
เดินดุมดุม
เดินดุมดุม เดินดุมดุม
ดุมดุมดุม
ไป หาทางกลับแล้วคราวนี้แถวนี้ผมไม่เคยมาก่อนนะท่านผู้ชม ไม่เคยมาก่อนนะน้องอ้อยเคยมาไหม น้องอ้อยเคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกัน หวายต่างคนต่างไม่เคย
มีแต่คนบอกเคย
มีแต่คนไม่เคย ไม่ออกจากบ้านก็ไม่เห็นด่านแดนไกลเนาะ อันนี้เราออกจากบ้านเราก็เลยเห็นด่านแดนไกล ทุ่งดอกกระเจียวนะครับผม ก็เดินหา เดินหาเผื่อเจอเห็ดนะครับ เผื่อเจอเห็ดเผาะนะครับ เดินหาเผื่อเจอเห็ดเผาะ มีแต่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับผม มีแต่ทุ่งดอกกระเจียว เลาะไปเรื่อยๆน่าจะถึงทางที่จอดรถของเราเนาะ มีแต่ต้นเจ้านะครับแถวนี้นะครับท่านผู้ชม ต้นเจ้าอันนี้เป็นทางเดินคนน่าจะถึงที่จอดรถของเรานะ น่าจะนะครับเพราะว่าไม่เคยมา ไม่เป็นไรโทรศัพท์ เราก็มีแบตอยู่มีเน็ตอยู่ ถ้าขัดข้องประการใดเราก็โทรหาพี่หาน้องให้มารับ โอ้ตรงนี้เหมือนจะมีเห็ดเนาะน้องอ้อย ตรงไปตรงนี้เลยไหมหรือจะปีนหน่อยนึง ปีนดูเห็ดหน่อยไหม ลองเดินดูสักนิดนึงนะ ในจอมโพน เรียกว่าจอมโพนนะครับ เนินอุ้ย
นี่ปวกนี่
โอ้ย เห็ดปวกมีไหมเนาะ มีเห็ดปวกเหรอโอ้ยบันเทิง <laughs> นั่งเก็บ เห็ดปวกนะครับ
สะดุดต้นไม้
<laughs> นั่งบันเทิงเลย
ลงมาแล้วขึ้นไม่ไหว
<laughs> โอ้ตัวนี้กำลังขูดหรือเปล่านี่เธอ
ก็ลงได้อยู่ขาขึ้น
เราขูดมา ขาขึ้นขึ้นไม่ไหว ขูดขูดขูดนะครับมาพรวนดินให้ภูเขา รู้สึกจะไม่มีนะ อันนี้อะไรเหลืองๆเหมือน
ดึงดึง
หิน
โอ้ขี้มาย่างบอก
ขี้มายางเออใช่ใช่ใช่ขี้มายางขี้ไอ
ย่าง
ขี้ใต้
โอ้ขี้มาย่างอะไร
ขี้มายางเดี๋ยวไปจุดไฟเนาะ
เออใช่
ตากระเบิงในเด้อเผื่อเจอเห็ด <laughs> โอ้ หลายชั้นเหลือเกินนะท่านผู้ชม ตรงนี้มันเป็นลาน เป็นดินนะครับเหมาะที่จะมีเห็ดนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นเห็ด คนนี้ก็ลงเนินไปแล้ว ลงเนินไปแล้ว ตรงนี้ไม่เคยมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ไม่เคยมาก่อนเลย ไม่เคยมาก่อนเลยนะครับ อันนี้มาครั้งแรกเลยนะครับแถวนี้ บริเวณนี้มาครั้งแรกเลยนะครับ มาครั้งแรกเลย ตรงนี้เป็นดงกระเจียวนะครับต้นกระเจียวเต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม ต้นกระเจียวเต็มไปหมดเลย แต่ว่ายังไม่เจอเห็ดนะ ยังไม่เจอเห็ดเลยนะครับ ยังไม่เจอเห็ดเลยนะครับ โอ้ ฮะ อ๋อมาทางนี้ไหน โอ้ โอ้สวยจังเลยท่านผู้ชม สวยจังเลยวิวสวย โอ้เป็นเนินนะครับผม เป็นเนินดิน ฮะ ไปทางพี่เหรอมะ มันไปทางพี่เหรอวะ ถ้าข้างบนปุ๊บมันสูง มันเมื่อย มาเด้อ โอ้ตรงนี้เป็นลานดิน อยู่ไหนแล้วนะ อ้อย อ้อย เออ มันตรงนั้นมันสูง มาตรงทางเดินมันต่ำดีกว่า หาทางเดินทางต่ำดีกว่า มันเมื่อย ที่สูงมันเมื่อย เรามาตรงทางต่ำดีกว่า อาจจะไม่มีเห็ดนะครับ กำลังเดินกลับนะครับ ขากลับไปหารถนะครับ แล้วตรงนี้ไม่มีรอยขูดหาเห็ดด้วยนะ ไม่มีรอยขูดหาเห็ดด้วยนะครับท่านผู้ชม มันไม่มีรอยขูดหาเห็ดด้วย ไม่มีรอยขูดหาเห็ด มีแต่ดอกกระเจียวนะครับ มีแต่ดอกกระเจียว เต็มไปหมดเลย อ้าวแบตหมด ดอกใหญ่อยู่ที่นู้น
ใหญ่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 
ลึก ใหญ่แล้วก็เท่า
ใหญ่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 ครับ คือสภาพ
สภาพ
โอ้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 
สภาพนะครับ ติดรถนะครับ ไม่ได้หลงทางนะ แค่ออกนอกทางเฉยๆ ออกนอกทางเฉยๆ ออกนอกทางเฉยๆออกนอกทางเฉยๆนะครับ
รถ
สภาพ
อยู่บ้านนะบ้าวเพิ่นอยู่บ้านอาวเพิ่นเราไปส่งเนาะอีสานยาว
โอ้ยสภาพ
อยู่บ้านตะเลินเราไปส่งเนาะน้อง
พอแล้วนะ
ใจยางขาดยาง
ตอนนี้ วัดเราผ่านรถไถนะครับ เดินจนถึงบ้านนาตาลนะครับ ไม่ได้ลงครับ แค่เดินไกลเฉยๆ แค่เดินไกลเฉยๆรถไถต้องพาไปส่งที่
ส้มมิวส้มมิว
นะครับ
นาวัดนาวัด
ในวัดนะได้ในวัดที่เจ้าย่างเข้าไปวันนี้ใครอยู่เด้อ
ก็เป็นในวัดนะ
โอ้ได้การได้การ
จังว่าเขาได้ลงเนาะย่างไปตามบ้านมา
อ่ะ